ค่าเครื่องพิมพ์นะครับ จะตั้งค่าเครื่องพิมพ์เมื่อมีการอัปเดตโปรแกรมนะครับ หรือว่ามีการติดตั้งโปรแกรมใหม่ในแต่ละเครื่องนะครับ โดยกดที่ตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ จากนั้นมากำหนดว่าในการรับเงินสัจจะหรือว่าสัจจะพิเศษนะครับ ฝากถอนต่างๆ เรามีการพิมพ์สมุดบัญชีหรือไม่ ถ้ามีเราก็ติ๊กถูกนะครับ หรือเราก็จะให้พิมพ์ใบเสร็จรับเงินหรือใบสำคัญหรือไม่นะครับ สามารถเลือกได้เช่นเงินสัจจะเราอาจจะให้พิมพ์เฉพาะสมุดไม่ต้องออกใบเสร็จแล้วก็ออกได้นะครับ ต่อมาเงินกู้ยืมนะครับ ถ้าใครมีสมุดบัญชีเงินกู้ยืม ก็สามารถให้พิมพ์สมุดได้ แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จได้ หรือว่าเลือกได้ เช่น เงินกู้ยืมเรายังไม่มีสมุดเราอาจจะยังไม่พิมพ์ให้พิมพ์เฉพาะใบเสร็จรับเงินก็ได้นะครับ ต่อมาก็คือเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ สามารถกำหนดได้ ถ้าเราไม่กำหนดนะครับ จะใช้เครื่องพิมพ์เริ่มต้นของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นนะครับ ว่าเครื่องพิมพ์ default คือเครื่องไหนนะครับ แล้วก็แบบใบเสร็จก็จะเป็นแบบ A4 นะครับ ก็มีส่วนบนเป็นต้นฉบับข้างล่างเป็นสำเนานะครับ สามารถกำหนดเอง สามารถกำหนดเครื่องพิมพ์ได้นะครับ โดยกดตรงนี้นะครับกำหนดว่าแบบใบเสร็จจะให้เป็นแบบไหน แบบ A4 ครึ่ง A4 หรือว่าเป็นสลิปนะครับ เหมือนในสลิปร้านค้านะครับ ขนาดกว้าง 80 เซนหรือ 58 เซนหรือไม่ก็เป็นแบบฟอร์มที่ใส่กับเครื่องพิมพ์สมุด passbook นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ออกมาตามแบบฟอร์มที่เรากำหนดนะครับ สามารถเลือกได้ เช่นกรณีนี้ผมเลือกเป็นสลิป 58 มิลลิเมตรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกเครื่องพิมพ์ได้ด้วยนะครับ ถ้าเราติ๊กกำหนดเองเราก็สามารถเลือกเครื่องพิมพ์ได้ว่าใบเสร็จทุกใบของระบบจะให้พิมพ์ออกเครื่องไหนนะครับ ในกรณีนี้ผมมาให้พิมพ์ออกเครื่องพิมพ์สลิป XP58 นะครับ ต่อมาในฝั่งนี้นะครับจะเป็นการกำหนดการพิมพ์สมุดบัญชีนะครับ ทั้งสมุดบัญชีเงินสัจจะแล้วก็สมุดบัญชีเงินกู้ยืมนะครับ กรณีที่กลุ่มไหนมีการใช้สมุดบัญชีนะครับ ซึ่งสมุดบัญชีเนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือเป็นแบบที่ผมออกแบบเป็นกระดาษธรรมดา พิมพ์ในเครื่องพิมพ์ธรรมดานะครับ เป็นกระดาษหน้าเดียวนะครับ เรามีแบบฟอร์มให้อยู่นะครับ เอาแบบฟอร์มไปถ่ายเอกสารลงกระดาษแข็งนะครับ แล้วก็สามารถใช้เป็นแบบฟอร์มได้นะครับ เมื่อใช้ครบ 1 หน้าก็เปลี่ยนเล่มนะครับ ต่อมาก็คือบางท่านนะครับ สามารถที่จะใช้เครื่องพิมพ์ passbook นะครับ ซึ่งเหมือนในธนาคารนะครับ แล้วก็เราไปสั่งพิมพ์สมุดที่มีหลาย ๆ หน้านะครับ เย็บด้วยได้นะครับ เราก็สามารถเอามาใช้ได้กับระบบนี้นะครับ โดยเราจะต้องมาตั้งค่าเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ ช่องข้างบนนะครับจะเป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์สำหรับสมุดสัจจะแล้วก็สัจจะพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่กำหนดอะไรเลยนะครับ เราติ๊กถูกว่าพิมพ์สมุดบัญชีนั่นก็คือระบบจะพิมพ์ออกสมุดบัญชีธรรมดาที่ผมออกแบบเองนะครับ แล้วก็ จะใช้เครื่องพิมพ์ที่เป็นเครื่องพิมพ์หลักนะครับจะพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์หลักแต่ถ้าเราต้องการที่จะพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์ที่เรากำหนดเฉพาะ เราก็สามารถมาติ๊กตรงกำหนดเองนะครับแล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ที่เราต้องการจะพิมพ์ออก ไปนะครับ แล้วก็ถ้าใช้แบบที่ผมออกแบบนะครับตั้งแต่เริ่มต้นที่เป็นกระดาษหน้าเดียวเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าแคร่กระดาษที่รับกระดาษเข้าไปของเครื่องพิมพ์ธรรมดาเนี่ย นะครับเป็นแบบถ้าเราปรับให้ ย่อกระดาษลงเนี่ยเราจะปรับชิดมันจะปรับชิดขวาหรือว่าปรับกึ่งกลางนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลือกแล้วก็ลองพิมพ์ดูก็ได้นะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน แล้วก็จำนวนบรรทัดซึ่งแบบถ้าเป็นแบบที่ผมออกแบบเองเนี่ยก็จะได้28บรรทัดต่อหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้สามารถเลือกได้นะครับ ต่อมาก็คือถ้ากรณีที่เราใช้เครื่อง passbook นะครับนอกจากเรากดปุ่มกำหนดเองแล้วให้กดปุ่มใช้เครื่อง passbook ด้วยนะครับ แล้วก็เลือกเครื่องพิมพ์ passbook ให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นก็มากำหนดว่าในแบบสมุดที่เราพิมพ์มามีกี่หน้านะครับหน้าที่พิมพ์เนื้อหานะครับที่พิมพ์รายการ นะครับนับเลยนะครับเปิดนับแล้วก็ใส่จำนวนหน้าลงไปเช่นมี5หน้าอย่างเงี้ย นะครับและจำนวนบรรทัดทั้งหมดของ passbook นั้นนะครับ ซึ่งก็จะลบในส่วนของบรรทัดกลางที่ตรงรอยด้ายเย็บด้วยนะครับก็จะ อย่างที่ผมทำอยู่ก็จะประมาณ23บรรทัดนะครับ ก็เลือกแบบนี้ได้นะครับต่อมา เครื่องพิมพ์ที่สำหรับสมุดกู้ยืมนะครับกรณีที่เราไม่ได้เลือกตรงนี้ก็ไม่มีความจำเป็นเลือกไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าจะไม่พิมพ์ออกสมุดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรามีการเลือกให้พิมพ์สมุดเนี่ยนะครับก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะครับเช่นโอเคพิมพ์สมุดบัญชีกู้ยืมด้วยนะแล้วก็พิมพ์ออกเครื่อง passbook เหมือนกันนะครับก็เลือก แล้วก็ ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ใช้เครื่อง passbook อย่างเงี้ยนะครับมีกี่หน้าแล้วก็จำนวนบรรทัดเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ก็23บรรทัดอย่างเงี้ย หรือไม่ก็สมุดเงินกู้ผมแบบเป็นแบบธรรมดาผมพิมพ์สมุดด้วยแต่ว่าเป็นแบบธรรมดาใบเสร็จไม่พิมพ์ เป็นแบบธรรมดาก็คือไม่ได้ใช้เครื่อง passbook นะครับให้พิมพ์ออกเครื่องธรรมดาแล้วก็ เป็นแบบชิดกึ่งกลางนะครับ28บรรทัดอย่างเงี้ย จากนั้นก็กดปุ่มบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับในการตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ